วันนี้เราจะพาไปทัวร์ร้านอาหารญี่ปุ่นน่ารักน่ารัก ร้านนี้นะคะส่วนมากจะเป็นห้อง private ส่วนตัว ร้านนี้ตั้งอยู่ที่สุขุมวิทซอย ยี่สิบสาม ร้านนี้มีเมนูให้เลือกว่าต้องการแบบ à la carte หรือเป็นคอร์ส ร้านอาหารญี่ปุ่นไคเซกิชาบูชาบูจากญี่ปุ่นของแท้และพรีเมียมสุดๆ วัตถุดิบนำเข้าจากญี่ปุ่นแม้กระทั่งอุปกรณ์ถ้วยชามตะเกียบ ห้องน้ำร้านนี้ตกแต่งน่ารักมากสไตล์ญี่ปุ่นเลย ร้านนี้จะมีบริการลวกชาบูให้ด้วยนะคะ พนักงานก็จะมายืนลวกให้แบบนี้เลยค่ะ เนื้อเขาจะนุ่มๆ อร่อยมากเลย เพื่อนๆทุกคนลองไปทานร้านนี้กันดูนะคะ วันนี้ เอ พี ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย